สวัสดีครับผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีนท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับสามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ผ่านมา2 เดือนแล้วครับที่อาจารย์ไม่ได้ออกคลิปให้กับแฟนคลับชาวราศีมีน ดวงชะตาไม่ค่อยดีครับอาจารย์จึงไม่อยากจะเอ่ยถึง แต่ในเดือนตุลาคมชีวิตของท่านจะได้ยิ้มอีกทีแน่นอนครับเพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีในเดือนตุลาคมจะตกอยู่ในตำแหน่งลาภะจะเกิดโชคใหญ่กับตัวท่านแน่นอน ดาวจรในเดือนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะและมีตำแหน่งประ ในวันที่ 18 ตุลาคมดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะและมีตำแหน่งเป็นนิจ ในวันที่ 21 ตุลาคมดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะอีกหนึ่งดวงครับและได้ตำแหน่งเป็นประ ในวันที่ 30 ตุลาคมดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะและมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ในวันเดียวกันครับดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมีน ดาวพระเกตจะตกอยู่ในภพพันธุ ดาวพระเกตจะคุ้มครองตัวท่านได้เป็นอย่างดีครับ และสุดท้ายในวันที่ 31 ตุลาคมดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะของชาวราศีมีนและมีตำแหน่งเป็นมหาจักร ดาวจรในเดือนนี้โคจรตกอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยสวยครับและได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีแต่ดาวหลักสำคัญของคนราศีมีนนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพระเสาร์และดาวพระราหูครับมีองศาที่ดีขึ้น ดังนั้นครับในเดือนตุลาคมทิศทางชะตาชีวิตของคนราศีมีนจะดีขึ้นครับและในบางท่านกลับจะมีโชคใหญ่เลยด้วยซ้ำ การงานในเดือนนี้ยังเกิดความยากลำบากครับงานยังเหน็ดเหนื่อยและมีภาระมาก จะต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษครับในช่วงนี้แล้วผลลัพธ์เกี่ยวกับด้านการงานของท่านจะดีมากๆเลยครับ เป็นช่วงที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ครับและเกิดการแข่งขันแต่ท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับและมีเพื่อนร่วมงานเข้าช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีดาวพฤหัสตกอยู่ในภพลาภะส่งผลดีเกี่ยวกับด้านการงานและตัวท่านจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง การเงินในเดือนนี้ยังต้องวางแผนครับเพราะภาระด้านการเงินของท่านยังมีมากแต่ข่าวดีก็คือเดือนนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นครับในบางท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงินครับ มีเงินเข้าหาตัวท่านหลายๆทาง และโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับด้านความรักครับ จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดี สุขภาพในเดือนนี้แข็งแรงดีครับ คนที่ป่วยร่างกายของท่านจะฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงดังเดิม การเดินทางในเดือนนี้ปลอดภัยดีครับ ในเดือนนี้มีโชคลาภ มีโชคลาภก้อนโต มีโชคลาภมาจากที่อยู่อาศัยของท่านครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 57 และหมายเลข 59 ในรอบ 1 ปีครับ เดือนตุลาคมในปี 2564 เป็นเดือนที่ค่อนข้างโชคดีมากสำหรับชาวราศีมีน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกท่านครับ ในเดือนนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่าน สวัสดีครับ